โอ้ต้องบอกว่ายังไม่ทันเตรียมอะไรเลยนะท่านผู้ชม บินลงมาต่อยผมเต็มหัวเลย คือบินมาเต็มไม่โม่งแล้วผมก็ก้มหน้าก้มตาหาไฟแช็กนะครับ โดนหัวไปสองสามตัวครับท่านผู้ชม <laughs> ก้มหน้าก้มตาหาไฟแช็กนะครับพอจุดแล้วเนี่ยผมก็ เอาควันมาที่หัวนะครับผมสักประเดี๋ยวเดียวนะครับไม่ไม่เยอะนะควันนะ พอโดนควันมันก็บินออกไปนะครับแค่ผมมาเตรียมตัวข้างข้างล่างนี่เองหากรรไกรอะไรนะครับแตกมาเต็มเลยนะ ผึ้งก็เหมือนกันนะครับผมพยายามอย่ามาทำใกล้ๆกกอะไรเงี้ยคบอะไรเงี้ยนะครับในช่วงหน้านี้นะครับมันดุบางทีแตกมาเต็มตัวเลยนะครับผมเนี่ยครับโดนโดนควันไปแล้วหดไปแล้วนะท่านผู้ชม นิ่งแล้วตอนนี้มีมีมาตอมต่อยผมแล้ว ก็ต้องต้องเอาควันมา <laughs> มาใส่นะครับไม่งั้นก็อยู่ไม่เป็นสุขผึ้งก็เหมือนกันถ้ามันแตกมาต่อย ลืมเลยพยายามก้มหน้าก้มตาดึงไอ้โม่งลงแล้วก็หาหญ้าเนี่ยกวาดกวาดมารวมๆนะครับ จุดไฟแช็กนะครับผมจุดให้มันติดใบไม้อะไรก็ได้นะครับแล้วก็พยายามหักหญ้าสดเนี่ยมาคุมให้เกิดควันแล้วเราก็อยู่ตรงฟันก่อน มันจะเบาไปนะครับผมดีกว่าเราไปวิ่งหนีนะครับ อันนี้คือวิธีป้องกันตัวนะครับผมหรือว่าเข้าช่วยคนอื่นอ่ะอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะเบาแต่ถ้าเราไม่มีไฟหรือว่าเราวิ่งออกไปอื่นที่อื่นอ่ะผึ้งนะครับโอ้โหมันตามเป็นขบวนเลยนะครับผมนู่นแหละจนหมดแรงวิ่งอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นควันเป็นปัจจัยหลักในการหาผึ้งหรือว่าการป้องกันนะครับ ไปตัดมาดูหัวน้ำอูมอยู่ เอาลงมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยครับ ไปดูหัวน้ำ ก็ง่ายๆแล้วนะครับผมเพราะว่าเราก็ต้องใช้ควันขึ้นไปด้วยเนาะ โอ้โห นี่ครับผมโอ้โหหัวน้ำ ยังแจ่มเลย พอดีเลยนะครับผมเต็มพอดีกะวันถูกนะครับ เขย่าแล้วก็ต้องมีควันนะท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้มันก็ตอมผมอยู่ จุดไล่ไปหน่อยนึงนะครับ ก็เบาแล้ว กำลังเต็มนะครับผมก็ที่ผมเจออ่อนตอนนั้นมาเกาะใหม่เนาะ มันอยู่ข้างทางนะครับวันนี้ผ่านมาก็เลยแวะมาดู กำหนด ตัดวันนะครับ สุดยอด ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปไปเรื่อยๆ วันนี้มีท่านหนึ่งสั่งผมไว้นะ เดี๋ยว <laughs> หาให้ครบก่อนให้ครบสองกล่องนะครับจะส่งให้นะครับ ก็ท่านใด ที่ขาใหม่ๆก็ต้องจองที่น้องพลอยนะครับเพจหญิงพลอยพิมพ์ไปเลยนะครับ เนี่ยผมจะขึ้นหน้าหน้าหน้าเฟซหน้าเพจเขาไว้เนี่ยนะครับมีผู้ติดตามหมื่นกว่านะครับ มีคลิปวิดีโอนะครับผมมีน้องพลอยมีพวกผมเนี่ยนะครับเพจจริงนะครับแต่ถ้าเพจปลอมไม่มีอะไรเลยนะครับต้องระวัง นะครับแล้วก็ผู้ติดตามหมื่นกว่าแต่ต้องดูด้วยนะครับผู้ติดตามบางทีมิจฉาชีพเนี่ยมัน มันเอามาแปะได้นะครับ หมายความมันพิมพ์เองนะครับทำงานที่ผู้ติดตามหมื่นกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานที่ผู้ติดตามล้าน ล้านกว่าอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่นะมันอันนั้นคือ มันพิมพ์ขึ้นมาเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปไป เริ่มมาต่อยผมอีกแล้ว